สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ แอดมินมีแนวทางนะคะของ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะในชุดเด่นล่าง ในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะมานำเสนอ และก็จะมีนะคะ ของไอ้ไข่ให้โชคนะคะในชุดรางวัลที่1และเลขท้าย2ตัวนะคะมานำเสนอ และก็จะมีแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือของม้าเร็วนะคะ มีอยู่2ใบนะคะมานำเสนอในคลิปนี้นะคะ คำเตือนนะคะก่อนที่เราจะไป ดูตัวเลขกันนะคะ ต้องมีคำเตือนย้ำอยู่เสมอนะคะ วิดีโอนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะเรามาดูแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางแรกในคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ ในงวดวันที่1มีนาคม67ชุดนี้เป็นชุดเด่นล่างนะคะ เด่นล่างนะคะจะเน้นนะคะที่เลข5นะคะตัวเดียว และยังจับชุดนะคะ2ตัว50 54 53เน้นนะคะ56และ52นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะของ แนวทางดีๆจากนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยด้วยนะคะที่มาแบ่งปันนะคะ ค่ะและต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ แนวทางแรกนะคะจะเป็นแนวทาง รางวัลที่1นะคะใบนี้ ในงวดวันที่1มีนาคม67นี้นะคะ ในชุดรางวัลที่1จะให้ชุด3ตัวนะคะชุดเดียวก็คือ019 01 19และ90นะคะในชุดรางวัลที่1นี้นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดเลขท้าย2ตัวนะคะของไอ้ไข่ให้โชค ก็จะให้เลขชุด2ตัวนะคะมาได้ทั้งบนและล่าง74 24และ14นะคะ ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะที่มาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ ค่ะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะในงวดวันที่1มีนาคม67นี้นะคะ ค่ะแนวทางต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ในงวดวันที่1มีนาคม67นี้นะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะจะให้เลขเด่น เลข6ตัวเดียวนะคะ จับชุดมาให้นะคะก็จะมี64 65 68เม็ดเดียวนะคะที่เน้นนะคะ63 3ตัวที่เน้นนะคะ536ชุดรองนะคะในชุด3ตัว996 860นะคะของเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณนะคะเครดิตจาก เจ๊ฟองเบียร์นะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลเพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะในการเลือกซื้อสลากรัฐบาลนะคะ นะคะเรามาดูแนวทางของม้าเร็วนะคะ ม้าเร็วจะมีอยู่2ใบนะคะในคลิปนี้ ใบแรกนะคะ จะเป็นชุด3ตัวนะคะที่ให้มา ชุด3ตัวนะคะ 815 2ตัวนะคะ15อีกใบหนึ่งนะคะใบนี้จะเป็นเลขเด่นนะคะเลขเด่นที่ม้าเร็วให้นะคะ จะให้เลขเด่นที่เลข6นะคะ ชุด2ตัวก็คือ62นะคะ มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางดีๆจาก ม้าเร็วด้วยนะคะทั้ง2ใบนี้นะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คือไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ แอดมินเพื่อก็นำมาเสนอเพื่อ ให้ ท่านผู้ชมนะคะได้มีแนวทางดีๆนะคะ
3, 2, 1.
ค่ะสำหรับทางช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะและขอขอบคุณแนวทางดีๆจากทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่มาแบ่งปัน ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ